ก็กราบสวัสดีผู้ชมท่านกันด้วยนะครับมันมี map เดิม map แรกที่อะไรไม่รู้อ่านชื่อคลิปเอาครับกว่าไม่ออกฟรี ซึ่งจาก อี พี ก่อนเลยเราขุดเว้ยขุดแล้วอยู่คลิปมันก็จบเลย นี่คือปัญหากูช่วงนี้เลย โคตรเป็นปัญหาเลย มามึงก่อน ขอตัวดีๆเถอะ ไอ้สัส ไอ้สัส ซึ่งกูไปโลกสองได้แล้ว แล้ว อี พี ของกูไปโลกสองได้ยังวะ อ๋อมันน่าจะมาดีแดนนี้แหละขุดแบะแบะ บุบะ ซึ่ง อี พี นี้ก็จะไปดีแดนสามดีแดนสี่ดีแดนห้านู่นนี่นั่น กูจะไปเข้ากูเพราะกูขี้เกียจเข้ากลุ่ม ได้มาสิบวิน ไม่ดิ เอ่อไมเนอร์หนึ่งหนึ่งร้อยไมเนอร์ อันนี้สามนั้นเคซึ่งกูไม่เอากูจะขุดแรกก่อน ฟาร์มเป้าหมายในคลิปนี้คือ ไปโลกสามนั่นแหละ ไม่ไม่มีอะไรมาก โอ้เดี๋ยวทำไมกูขุดได้ทีละแสนวะ เออฟังง่ายเลย หมามึงจะกัดสิยำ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  นี่เหี้ยหมากูมันโคตร กวนตีนเลย กูบอก ไม่ให้กัดเดี๋ยวแม่งมันจะกัดแขนกูกูได้รอยแผลมาหนึ่งรอยแผลเลยเนี่ย บวมเลยเนี่ย ไอ้สัสไอ้ชั่ว ไม่เป็นไรหรอกมั้งมั้ง เรา <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว ซึ่ง ช่วงนี้ผู้ติดตามผมไม่ค่อยขึ้นเลยอ่ะ ฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับใช่ฝากกดติดตามกันหน่อย ไอ้เหี้ยแม่งผู้ติดตามแม่งไม่ขึ้นสักนิดเลย ไม่ขึ้นสักนิดหน่อย แบบนิดเดียวแม่งยังไม่ไปอ่ะ ตอนนี้เราไม่เน้นรีเบิร์ดละ ตอนนี้เราเล่นวิน วิน เดี๋ยวสักพักนึงผมก็จะ Stardew Valley นะครับผม ถ้าอยากดู Stardew Valley ก็บอกกันได้นะ แต่กูไม่มีตังค์กูโดดแบบเถื่อนมาเล่นดีกว่า จะไม่มีตังค์ no ขุดขุด ขุด จะได้ยี่สิบล้านแล้ว ยี่สิบล้านยังเร็วรีบยี่สิบล้านเร็ว ยี่สิบล้านแล้วไปขุดต่อขุดเหมือง จากไม่วัดช็อต เอามันก็ฟาร์มเหมืองดิเออ มันได้กี่วินวะเนี่ยก็ดูหน่อยสิมันมีกี่โอ้ โอ้ มันมีน้อยแหละแต่ damage มึงดูดิบล็อกแต่ละบล็อก บล็อกบล็อกเกือบสุดท้ายสองร้อยล้าน โอ้ สองร้อยแปดสิบกว่าล้าน very good เลยฮะ โคตร very good แทงตุ่ม very มากเลยสาส พึ่งมึงอย่ามายุ่งกับกูนะกูบอกก่อน อย่ามายุ่งกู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  โอเค มันบินไปแล้ว โอ้โหสี่ร้อยล้าน บินบินหาดอกไม้นี่เว้ย โอ้โห เดี๋ยว หยุดก่อน นี่มึงเชี่ยอะไรเนี่ยได้ เยอะมากเลยเนี่ย สุไข่ก่อนสุไข่ก่อน ไม่สุ่มไข่ ไอ้เฮียไม่ไม่อยากสุ่มไข่เท่าไหร่ ได้อีเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์มา สุ่มแค่สองฟองก็พอ หายาก แม่งก็เหมือนเดิมป่าวะ โอ้ยมาแม่งร้อง เดี๋ยวก่อนนะมาเมื่อกี้แม่งร้องโคตรแรงแต่ มันทำมันมันเป็นมันไม่เป็นไรเลย มันมันไม่เป็นไรเลย ใช่มันไม่เป็นไรเลยมันไม่ใช่เป็นไรเลย มันแค่ขาติดเว้ย ขาแค่ติดนิดๆหน่อยแบบ ไม่เจ็บเลยแบบไม่มีทางเจ็บอ่ะ โอ้โอ้ตกเบต้าเลยตกเมตา ขุด บุบาบุบา รออย่างเดียว ตอนนี้ขุดอีกสองสามครั้งมาตรการกี่ล้านไม่รู้แต่จะภาพตอนเป็นเดียนใหม่เลยแล้วกันนะครับก็นะครับไปดินแดนใหม่แล้วแล้วซึ่งอันนี้เป็นดินแดนใหม่เองซึ่ง เดี๋ยวอันนี้เข้ารวม รอกูขอให้แม่งขุดขุดเยอะๆก่อน แล้วค่อยเข้ารวม ฮ่า ซึ่งขุดแม่งก็จะได้เว้ย เข้ารวมตอนนี้มีสามสิบเจ็ดใช่ไหม รออย่างเดียวโบะบะโบะ บะ ให้เวลาสามสิบวิในการขุดนะครับผม ซึ่งก็ไม่รู้ขุดไป มันมันก็ได้อีเตอร์ เขาเรียกว่าอะไรค่าพลังกูขอเรียกว่าค่าพลังแล้วกันนะ โบะ บะโบะ บะ one shot ครับอันนี้ว่า one shot โบะบะโบะบะโบะบะ โบะ บะ โบะไอ้เหี้ยแม่งก็ตีอย่างเงี้ย แม่งก็ตีอย่างนี้เรื่องของ นี่ไปไกลเท่าไหร่เออเรียบร้อยชนะ กูได้ที่เท่าไหร่ เนี่ยที่สี่ กูก็ได้เนี่ย เนี่ย มันคืออะไรวะ เฮ้ย มันหมามันไม่ใช่หมาน้อยนะหมาใหญ่เลยแบบตัวเอก ไม่ใช่อันนี้ มันมีที่วาร์ปไปดิแดนอื่นไหมวะ ต้องการที่วาร์ปเว้ย อะจอ เดี๋ยว อันนี้คือแลกเปลี่ยน เปิดครบห้าสิบฟอง ไปดีเดนสองได้แล้วตอนนี้ ซึ่งดีเดนนี้คูณ ห้าสิบ ส่วนดีเดนนี้ คูณ หนึ่งร้อย ใช่เดือนต่อไป มันได้สิบแปดล้านอะตรงเนี้ย ซึ่งเดือนต่อไปต้องการร้อยล้าน เยอะจังวะ แล้วไข่ต้องการกี่ เท่าไหร่เท่าไหร่ขอดูหน่อย โอ้สามล้านสามล้าน ได้อยู่ สุ่มได้ กี่ฟองหก ไม่สุ่มได้สองฟอง ไป มาฟาร์ม โอ้ มีป่า ฟาร์มอันนี้ แล้วมีป่าแม่คูณเท่าไหร่ห้าสิบ มันก็ไม่ ไม่ดีอยู่ดี มัน ข้างบนแม่งกากอยู่ดี ขอฟาร์มแล้วก็ไปแดนใหม่แบบรวดเร็วกันเลยนะครับผม มาดูกันว่ามันจะนั้นไหม จะสองร้อยล้านอะไรเฮีย ไปฟาร์มฟาร์มฟาร์ม กูจะฟาร์มมันง่ายไหมเนาะมานี่ มานี่ อืมเสียงไอ้เฮีย แทบจะไม่มีเสียง เร็ว เร็วขุดโอ้โห มึงดูดิสามจุดเก้า บี มันถ่ายห้าโอ้ นานแน่กู นาน มาได้สิบกว่าบิน สิบแปดบินเลี่ยนซึ่ง อันนี้ต้องการทั้งหมดร้อยเจ็ดสิบกว่า อืม กูว่าฟาร์มนานแน่ๆเดี๋ยวนะก็เรียบร้อยสามารถปลดล็อกเรียนใหม่ได้แล้ว ใช้เวลาสิบนาทีกว่าๆเลย ตอนนี้ค่าตีกูสามร้อยล้านแล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่า อยากแลกมาดิแดนนี้เหรอ เป็นร้อยล้านโอ้ มาเดี๋ยวนี้ นี่ สุปไข่ สุปไข่ดีรออะไร น้ำแข็งสามัน สมมติได้อีกรอบ รอบเดียวเท่านั้น อืมโอ้ สามัน สามัน ใช้ดีที่สุดไป เดี๋ยว จากคูณอันนั้นกลายเป็นจากคูณสองแสนกลายเป็นคูณสี่แสนซะงั้น แหม กูได้เกลือ กูได้เกลือ กูไม่รู้ว่าสุ่ม จะเอามันมาทำไม โอ้โห ไอ้เหี้ยฟาร์มโคตรง่าย ได้กี่เดือนกินอะไรหนึ่งสอง บล็อก นี่ได้สองก็จบเลยละกันขี้เกียจแล้วอ่ะ อยากไปเล่นแมปพีคอเรดเว้ย ไม่ก็ ใช้สี่ตัวก็ใช้ได้เท่านี้ กูลืมหางบวกความเร็ว อันนี้ เยนี่อยู่เลยอีเติมไม้ ลองใช้นี่แบบ ก็รัวซาด อันนี้ซื้อได้ด้วยเหือเนี่ย ตั้ง ตั้งเสร็จแล้วนี่ไว้ต่ำ เยสเก้มันก็จะตีไปขึ้นนั่นแหละ อันนี้ auto click นะ นะ auto click ฟรีกูลองกดคลิกบ้างดิ มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกมั้งนะ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ความเร็วนิ้วกูกับ เอ ไอ มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกมั้งนะ ให้ เอ ไอ มันฟาร์มไป ปล่อยไปยาวๆให้มันหนึ่ง billion ไปเลยค่ะขุดเจอกัน ค่าขุดชั้นหนึ่ง billion เรียบร้อยนั่นมาลองขุดดูกันว่ามันจะง่ายไหม โอ้โห ยากชิบหายเลยเฮียแต่มันได้ทีละสองสอง M สองร้อย M เลยนะ สองร้อย win ซึ่งเรียนต่อไปก็แปดร้อย win เรียนต่อไปอีกก็การ สิบ billion หรือหนึ่งร้อย billion สิบ billion แหละอืม อ่ะอืมขอฟาร์มสักแป๊บแหม่คลิปยาวเท่าไหร่ แต่ทุกคนกดติดตามมาด้วยนะผม โกโก้ KP เข้าไปหกสิบสองผู้ติดตามแล้วอะ ผมเห็นเลยนะหกสิบสองผู้ติดตามแล้วผมอ่านเก่ายิ่งเดิมเลย ติดตามผมด้วย แค่กดติดตามเองไม่เห็นเป็นไรเลย แค่เอื้อมนิ้วไปกดติดตามและกดไลค์กดแชร์มันฟรีนะครับทุกคน ไม่ไม่ได้ใช้ตังค์เลยอะ ในพวกนี้มันก็ใช้ไม่แพงด้วย ไม่แพงไอ้พวกนี้ โอ้โหตั้งนานกว่าคุณมาได้แค่แค่นี้ เดี๋ยวมันเหลืออีกกี่ชั้นวะ สองชั้น โยโย กูไม่เปิด เอ ไอ ด้วยกูคลิกเองรู้สึกว่ากูคลิกเองไวกว่า <coughs> และ auto click กูขี้เกียจใช้เว้ย กูลบไปแล้วกูขี้เกียจโดดมาใหม่ กูเปิดมันที่กดเอาดีกว่า อันนี้บวกเก้าสิบเก้าให้บวกแปด แปดร้อย กูนึกว่าแปดสิบกว่า อาจจะว่ากูกูนึกว่าสัตว์เลี้ยงกูหลักสิบมาตลอดเลยนะเนี่ย เร็วดีว่า ตีตีทีละหนึ่งก็จริงมันมันเริ่มแปดสิบห้าเฉยๆแล้วตีกูทีตีทีละหนึ่งเริ่ม ต้น เรียบร้อยปลดล็อกดีแดนแล้วครับเนี่ยล็อกดีแดนนี้แหละใช้ทั้งหมดแปดร้อย ขึ้นไป หนึ่งไป คูด เนี่ยถ้าได้ที่หนึ่งก็จะได้ไอ้ดาวเนี่ยซึ่งไอ้ดาวมันทำอะไรได้เนี่ย ไอ้ดาวเฮียเนี่ย เดี๋ยวกูจะระยะไกลมันทำได้ไหมวะอ๋อทำได้นี่ เนี่ยไอ้ดาวเนี่ยไอ้ดาวเฮียเนี่ย เดี๋ยวมึงมึงไม่ติด เดี๋ยวไปดิเออ ดีนะมันทันอยู่ กูจะไปได้ไกลกว่าเดิมไหมวะ ดูทรงไม่น่าเอามาเอามา มานี่มานี่มานี่เอามา ออกไป เอาจ้ะ ฉันไม่เข้าให้เข้าแกจะขี้เปื้อนเลือด เฮ้ยคราวก่อนเราแตะพื้นท้องไม่ได้ ควรอันดับหนึ่งได้เก้าสิบซึ่งไอ้ดาวมันทำอะไรได้ กูไม่รู้ ทะเลทรายสุ่มสามครั้ง สุ่มเมื่อกี้กูได้อะไร อันนี้ต่อ และนี่ต่อ ได้เกลือหมดเลย ตอนนี้ค่าพลังของกูสิบ million ซึ่งมันสามารถตีอันนี้ได้โคตร ช้า มันได้ทีละหนึ่งซึ่งมันต้องการสิบประมาณ ได้ประมาณสิบรอบนะทุกคนไอ้เหี้ยกูขี้เกียจตัดคลิปแล้วอยากให้คลิปยาวนิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อยเอาเสียขึ้นหน่อยดิ ประมาณนี้ประมาณนั้นได้ละ เออซึ่งทุกคนอาจจะได้ยินเสียงกูแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงกูเพราะเพลงไม่ก่อ ดังนิดหน่อยนิดหน่อย ไก่มึงมาขันอะไรตอนนี้เนี่ย เสียงดังฟังชัดกูบอกดิ เอาเฮียกูอยากฟาร์มไม่ใช่เหรอวะเออฟาร์ม ดีสิฟาร์ม ตอนนี้กูสว่างมากไปนึง เชื่อกูอยู่ที่สูงตอนนี้ โอ้ทุกคนกูโคตรร้อนเลย เมื่อวานฝนตกฟ้าร้องไม่เป็นเลแปรปรวนทันในอังเฮีย เออวันนี้ร้อนชิบหายมันร้อนเหี้ยๆกูอยู่เฉยๆเหงื่อกูจะออกเลย เป็นน้ำเลยอ่ะมัน มันเป็นน้ำเลยอ่ะมันกูล้างมือหมดแล้วอ่ะ จำต้องจากกัน ภารกิจคลิปนี้จะสำเร็จแล้ว แต่ดินแดนถัดจากไอ้ดินแดนสิบนี้ไปมันก็น่าจะประมาณใช้ rebirth สิบห้า ใช้ใช้ rebirth ใช้วินใช้ rebirth ใช้ใช้วินใช้ rebirth ดีแดนมันก็เป็นอย่างเงี้ย พึ่ง มาต่อใช่ไหมนะไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้ว โอเค บางว่ามันจะไม่วิวินมาหากูนะ บางว่ามันจะไม่บินมาหากูนะ อย่านะมึงอ่ะ โอเค นี่เป็นนัก cast เกมธรรมดาที่ใช้มือถือ ทุบหน้าจอ นิดหน่อยนิดหน่อย ถ้ามือมันตกใส่หัวกูก็ไม่แปลกหรอกไอ้เหี้ยโอ้โห ป้าป้ากูไม่ทำความสะอาดบ้างเลยเหี้ย แค่นี้แหละเออ ก็กดติดตามมาด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ซึ่ง แม่งไม่มีรูปที่จะขึ้นหรอกกดไลค์กดแชร์นู่นนี่นั่นนู่น แต่นะครับทุกคน คืออะไรรู้ไหม ผู้ติดตามอ่ะ ต้มไก่แซ่บเออยายาแล้วไก่เขาไม่ใช่ไก่กู ต้มไก่แซ่บๆไปสั่ง เออซึ่งผู้ติดตามผมไม่ขยับเลย อย่าให้ผู้ติดตามผมหกสิบจังเลยอย่าให้แม่งหกสิบไวๆอ่ะ แม่งจะได้อันนั้นสักทีเว้ย อะไรนะ ไม่ หนึ่งพันมึงจะเบิกไปได้ไหมแต่ให้กูหกสิบอ่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรดีหรอกก็เขาเท่ อืมโกโก้กี่ปีก็ไปหกสิบสองแล้วจะเขาเขาใช้ ไม่บอกเลยที่เขาใช้อะไร แต่แน่ๆอนาคตกูไม่ได้ใช้แน่นอนและตอนนี้ กูก็ไม่ได้ใช้เลยแม่งก็ขันติดต่อกันสามครั้งกูจะขันไปหาพ่องเหรอ ขอฟาร์มสักแป๊บนะครับผม เจอกัน <coughs> ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่ง ปลดล็อกดีได้แล้ว ต่อไปต้องการสิบห้า rebirth เท่านั้น ขอ rebirth เล่นสักนิดหน่อยละกัน rebirth รัวๆเลยละกัน rebirth เท่าที่ทำได้ละกัน แบบรวดเร็วทันใจไวๆให้โชคแน่นอนไอ้เสือ กูเกลียดคลิกเองเว้ย rebirth รัวๆฮะ แม่งแล้วแม่งดูตรงไหนว่ากู rebirth ไปเท่าไหร่แล้ว อ๋อข้างบนข้างบน ลืม กูไม่ได้เล่นมันเดี๋ยวกูลืมเลยไม่งลืมโคตรง่ายเลยไอ้เหี้ยโคตรเกลียดเลย ฉันลืม โอ้โหต่อไปต้องการหนึ่ง million ปึกมึง รอสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผม เจอกันโอเคกู rebirth ได้แค่สิบห้าครั้งเพราะว่ากูจะไปเล่น อันอื่นแล้วกูเกลียดแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูเกลียดเล่นแบบนี้ละ ได้เวลาจบคลิปว่าผม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยคือกดติดตามผมไม่ขยับเลยกดติดตามด้วยไปละ